หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปแล้วนะคะ ทีนี้ เรียนมาดูคลิปการอธิบายนะคะ ในการทำใบงาน ใบงานวันนี้นะคะ1ใบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องถ้อยคำสำนวนนะคะ ซึ่งตัวอย่างใบงานนะคะ เดี๋ยวครูก็จะแปะไว้ให้ในคลิปนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะแปะเป็นรูปภาพไว้ให้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจการทำใบงานนะคะ ใบงานวันนี้นะคะเป็นการสรุปความรู้นะคะที่ได้รับจากการเรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนสรุปนะคะว่าสำนวนเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างสำนวนมา1สำนวนนะคะ หลังจากนั้นก็ สรุปนะคะสุภาษิตนะคะว่าสุภาษิตเนี่ย มีความหมายว่าอย่างไรหรือคืออะไรนะคะ ตามความเข้าใจของนักเรียน หลังจากนั้นก็ยกตัวอย่างมาอีกหนึ่งสุภาษิตนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือคำพังเพยนะคะคำพังเพยคืออะไร และก็ยก ตัวอย่างคำพังเพยมานะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยสรุปได้ว่าก็คือให้นักเรียนเนี่ยบอกความหมายนะคะ ระหว่างสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยนะคะ และก็ยกตัวอย่างสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยมาอย่างละ1เรียกว่าอย่างละ1ประโยคนะคะ อย่างละ1ใจความนะคะ สำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนดูตัวอย่างก่อนดีกว่าเนาะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ครูทำมานะคะ กลัวว่านักเรียนจะยังไม่เข้าใจนะคะ ยังมองไม่ออก เพราะฉะนั้นก็ยกตัวอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอย่างเนี่ยในสำนวนเนี่ยอาจจะเหมือนกันกับของครูได้นะคะ แต่ว่าตัวอย่างที่ยกมา1สำนวนเนี่ยห้ามเหมือนกับของครูนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย ไปหามานะคะ นักเรียน search ในอินเทอร์เน็ตมาเลยนะคะ ว่าสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยนะคะ ยกมาให้ดีนะคะ ก่อนที่จะยกมาอันดับแรกเลย นักเรียนต้องเข้าใจความหมายนะคะ ของสำนวนคืออะไร นะคะสำนวนคืออะไร สุภาษิตคืออะไร และคำพังเพยคืออะไร ถ้านักเรียนจำความหมายได้แล้วเนี่ยนักเรียนก็สามารถแยกได้นะคะว่าอะไรที่เป็นเปรียบเทียบ อะไรที่เป็นแฝงความคิดไว้ใน ประโยคนั้นๆ อะไรที่เป็นการสั่งสอนนะคะ เพราะฉะนั้นมันสามารถแยกได้นะคะ ระหว่างสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ ให้นักเรียนเลือกนำมา ให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ